ชื่ออุสาราชปีชานะคะเป็นผู้จัดการอาคารสว่างคนิเวศสภากาชาดไทยโครงการที่พักนี้ไม่ใช่ภารกิจสภากาชาดไทยแต่กาชาดอยากช่วยปลดปล่อยหรือช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือว่าต้องการอยากจะเป็นอิสระอยู่ในชุมชนผู้สูงอายุด้วยกัน เสียค่าน้ำค่าไฟเองค่าอาหารทำทานเองมีค่าบริการส่วนกลาง สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยเราจะมีพยาบาลอยู่เวรตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเจ็ดโมงเช้านะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ สว่างคนิเวศ เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะเกิดจาก พระราชดำริหรือความคิดของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าตอนนั้นท่านบอกว่าประเทศไทยเนี่ย อนาคตจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเร็วก็มีทางคณะกรรมการเนี่ยค่ะก็มีที่ดิน ตรงที่ดินที่สร้างณปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ของท่านอื้อจือเหลียง ท่านก็มีแนวคิดเหมือนกันท่านอื้อจือเหลียงก็อยากจะทำที่พักของผู้สูงอายุท่านก็เลยมอบที่ดินแปลงนี้ค่ะทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองไร่ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าคณะกรรมการก็เลยทำการสำรวจโดยการทำวิจัยสำหรับคนที่เมื่อท่านอายุเยอะหรือเกษียณแล้วเนี่ยท่านต้องการที่พักแบบไหน ก็ได้ประเด็นมาสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือจะต้อง ปลอดภัยค่ะปลอดภัยทั้งร่างกายและทรัพย์สินนะคะอันที่สองก็คือจะต้องเอ่อมีการดูแลสุขภาพเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตที่แข็งแรงอันที่สามก็คือสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตร เออก่อนอื่นต้องต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะเอออาคารสว่างคนิเวศสภากาชาดไทยเนี่ยเป็นของสภากาชาดไทยนะคะเป็นองค์การการกุศลเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นการขายเหมือนเอกชนไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะคะเป็นการซื้อสิทธิ์เข้ามาอยู่นะคะที่ดินเป็นของสภากาชาดไทยเพราะฉะนั้นเมื่อท่านตัดสินใจที่จะเข้ามาอยู่นี้เราจะบอกระเบียบของเราว่าท่านอยู่ได้ตลอดชีวิตของท่านนะคะแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วต้องคืนห้องให้สภากาชาดไทยเอ่อตอนนี้จากเราเก็บข้อมูลเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สาวโสดต้องบอกอย่างนี้เป็นผู้หญิงค่ะผู้หญิงส่วนใหญ่ตอนนี้เราจะมองเทรนนะคะว่า ไม่ค่อยชอบแต่งงานและขณะเดียวกันเนี่ยด้วยราคาห้องหรือคนที่อยากจะมีที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาก็ต้องดูเงินออมของตัวเองเพราะฉะนั้นเงินที่ได้จากการสนับสนุนห้องนี้ก็คือเงินออมที่ท่านเก็บไว้ตอนทำงานนะคะแต่นี่การจองเข้ามาจองเนี่ยเราไม่ได้กำหนด ว่าคุณจะต้องเอ่อมีเงินมากมากมากถึงมากที่สุดหรือไม่ใช่แต่เราจะคุยกันด้วยระบบว่าเออมีเงินจ่ายตลอดชีวิตไหมนะคะอีกสิ่งสำคัญก็คืออายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปและเป็นคนไทยแล้วก็เป็นสิทธิ์เดียวนะคะสิทธิ์เดียวก็คือเมื่อท่านอยู่แล้วเสียชีวิตก็ต้องคืนให้สภากาชาดไทยแต่จะได้สองสิทธิ์ เฉพาะคู่ที่เป็นสามีภรรยา เพราะว่าตามกฎหมายเป็นบุคคลคนเดียวกันงั้นถ้าสามีเสียชีวิตภรรยาอยู่ต่อได้หรือภรรยาเสียชีวิตสามีอยู่ต่อได้จนกว่าคนที่สองจะเสียชีวิตถึงจะคืนให้สภากาชาดไทย แต่การบริหารจัดการเนี่ยเราจะบริหารจัดการเชิงกึ่งเอกชนเพราะกาชาดให้เราเลี้ยงตัวเองให้ที่ดินแต่ค่าก่อสร้างคุณต้องรับผิดชอบเองเพราะฉะนั้นค่าก่อสร้างก็คือจากการที่เราสนับสนุนห้องนี่แหละค่ะมานะคะแล้วก็ เสียค่าน้ำค่าไฟเองถ้าอาหารทำทานเองนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือมีค่าบริการส่วนกลาง สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยเราไม่ได้เอาดูพื้นที่เป็นตัวกำหนดแต่เราเอางานบริการที่เราให้ท่านเราจะมีพยาบาลอยู่เวรตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเจ็ดโมงเช้านะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้นะคะก็คือต้องตอบโจทย์ของคนวัย เกษียณเขาสามารถที่จะเดินออกกำลังกายได้และปลอดภัยนะคะได้รับอากาศที่ดีแล้วก็อันที่สองก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำกิจกรรมเนี่ยต้องดูว่า เอกอุปกรณ์นั้นเนี่ยเหมาะกับ กับชีวิตของเขาที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพให้ความแข็งแรงเช่นการเดินเรามีสระว่ายน้ำที่เป็นสระน้ำเกลือให้เขาเดินเพื่อให้ข้อต่อต่างๆเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้นจนกว่าเขาจะยืดอายุของเขาไปให้นานๆในการที่จะพึ่งพาคนอื่นนะคะแล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งและขณะเดียวกันเราจะมีห้องออกกำลังกายให้ท่านด้วยท่านก็สามารถเลือกออกได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดดีที่สุดก็คือผู้สูงอายุเนี่ยต้องเดินค่ะเดินรับแสงแดดเพราะถ้าเราอยู่แต่ในห้องเนี่ยค่ะ จะคิดวนแต่เรื่องเดิมเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องไปเก่าๆของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ป้าชื่ออนงศรีสวัสดิ์อำไพตอนนี้อายุก็ย่างเจ็ดสิบห้าละสาเหตุที่มาอยู่ที่นี่เพราะป้าไม่มีครอบครัวก่อนถึงวัยเกษียณนะก็ต้องมองว่าเออเราจะทำใช้ชีวิตเรายังไงมาเห็นที่นี่เออมีบริการที่ทำให้กับผู้สูงอายุได้ มาเห็นสระว่ายน้ำนี่ดีใจมากเลย มีความสุขมีความสุขแล้วก็ผู้จัดการก็จะมีกิจกรรมให้เราอยู่เรื่อย อย่างอย่างเช่น เอ่อให้ครู ครูสอนออกกำลังกายในน้ำตอนนั้นสามเดือน ถูกครูนี่บี้ป้าป้าทั้งหลายแทบตาย <laughs> ครูครูอายุน้อยนิดเดียวสามสิบเองแต่บี้ป้าป้าทั้งหลายจนป้าป้านี่ หมดแรงเลยคือที่นี่กิจกรรมก็ค่อนข้างจะดีอะค่ะ
ตอนนี้พี่เก็บ Data ข้อมูลของเราสว่างคนิเวศเนี่ยมีสมาชิกมี สี่ร้อยหกสิบแปด ห้องเนี่ยนะคะเรามีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน เวลาเรามองกลุ่มเป้าหมายอายุแต่ละคนช่วงเนี่ยเราต้องตอบโจทย์กิจกรรมที่ให้ท่านด้วยหรือการดูแลด้านสุขภาพให้ท่านเรามีพยาบาลอยู่เวรกลางคืนเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือการให้คำปรึกษา คือสว่างคนิเวศเนี่ยเราบอกว่าเป็นต้นแบบแต่ความที่เป็นต้นแบบไม่ได้หมายความว่าคุณดีที่สุด เนาะต้นแบบก็คือต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆถูกไหมคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราสภากาชาดไทยริเริ่มคนที่จะทำต้นแบบตรงนี้ได้ถ้าเอกชนคงทำไม่ได้เพราะการทำตรงนี้เราไม่ได้กำไร เราไม่ได้หวังผลกำไรแต่เราหวังให้เขามีสุขภาพดีลดการพึ่งพาเพราะฉะนั้นการเป็นต้นแบบก็คือเป็นที่เรียนรู้ให้คนอื่นคือถ้าถ้าต้นแบบแล้วเราบอกว่าดีขึ้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเราเองขณะเดียวกันเราไม่ได้อยู่นิ่งกับของตรงนี้นะเราต้องไปดูที่อื่นด้วยพี่ไปดูที่ฟอเรสเทีย ไปดูที่ริเวอร์ไลน์นะคะไปดูรามาธนารักษ์ซึ่งยังไม่ได้สร้างแต่ไปฟัง concept เขาสิ่งเหล่านี้ค่ะเราก็รู้ว่าละเขามีอะไรดีเราก็เอามาปรับแต่การปรับของเราเนี่ยเอกชนมีทุนเยอะโอเคเราอาจจะทำได้ในระยะในที่ว่า หาพันธมิตร แต่พี่ลืมบอกไปนะคะว่าที่ สามสิบสาม ตารางเมตรของพี่เนี่ยราคา หกแสนห้าหมื่น เองนะคะ แล้วเรามี สี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยราคาตั้งแต่ แปดแสน ถึงล้านต้นๆ อยู่ที่ทำเลและทิศทางลมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านก็ดูได้ว่ามันเป็นเงินออมที่ท่านพอที่จะดูแลให้ตัวเองมีความสุขได้ในระดับนี้ เราไม่ต้องแข่งกับเอกชนที่ราคาแพง แต่เราสามารถอยู่ได้ในวิถีชีวิตที่เราพึงพอใจของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
คนคนเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ป้านี่นอกจากดู ยูทูบ ดูพระเทศแล้ว ป้ายังจะดูข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อะไรก็ตาม อย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ย iPhone ของป้าอยู่ๆไลน์มันไลน์มัน ใช้ไม่ได้ คนโทรเข้าไม่ได้ แต่ป้าโทรออกได้ ป้าก็เปิด YouTube แล้วป้าก็ไปแก้ตาม YouTube วันนี้ใช้ได้ละ